สมัยที่ตาหารแกยังเป็นหนุ่ม แกเกิดและเติบโตอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี ในหมู่บ้านที่สมัยก่อนและสมัยนี้ก็ยังคงเป็นป่าเป็นเขา แกมีพี่ชายอีกคนที่ทั้งคู่นั้นเป็นทายาทของครอบครัวพรานป่า ซึ่งเป็นพรานกันมาทุกรุ่นจนถึงรุ่นแกเป็นรุ่นสุดท้าย ก็เพราะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับพี่ชายของแก แกถึงได้เลิกอาชีพการเป็นพราน เดินทางก็มาหางานการทำในตัวเมือง จนตั้งหลักปักฐานอยู่จนมีลูกเต็มบ้านเต็มเรือนเล่าสืบต่อเรื่องราวในอดีตให้กับลูกหลานได้ฟังต่อๆมา หลังจากที่พ่อของแกได้ตายไปด้วยไข้ป่า พี่ชายซึ่งคือพรานเหิมก็ได้กลายเป็นพรานสืบต่อไปจากพ่อ หาเลี้ยงแม่และน้องเรื่อยมา ทหารเติบโตเป็นหนุ่มรุ่นกระทง ก็ได้พาทหารน้องชายเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยไม่เคยขาด เพื่อฝึกฝีมือให้เก่งฉกาจไม่แพ้ตน ที่เคยฝึกฝนมาจากผู้เป็นพ่ออีกที จะมีเกเรหลบหนีไปเที่ยวเตร่บ้าง ตามประสาเด็กหนุ่มที่ยังไม่รู้รับผิดชอบอะไรพรานเหิมก็ไม่เคยว่ากล่าวดุด่าอะไรน้องชายด้วยความรัก เพราะว่าเหลือกันอยู่เพียงแค่สองคนพี่น้องกับแม่เท่านั้น ผ่านไปหลายปีทหารก็เริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้นไปตามวัย ตามพี่ชายเข้าป่าไปทุกครั้งไม่เคยขาด นอกจากจะมีเรื่องจำเป็นเข้าป่าไปด้วยกันไม่ได้ พรานเหิมก็จะเข้าไปคนเดียวไม่ติดขัดอะไร ฝีมือของทหารก็เก่งกล้ามากขึ้นไปตามวัยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือวิชาอาคมสายพรานที่ทุกคนต้องมี นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องรางของขลังที่ตกทอดต่อกันมา เอาไว้ป้องกันสัตว์ร้ายและผีป่าอาถรรพ์ต่างๆ ซึ่งก็คือตะกรุดโทนคนละดอก ทั้งทหารและพรานเหิมที่พ่อให้ไว้ก่อนตาย สองพี่น้องเข้าป่าล่าสัตว์ร่วมกันอยู่หลายปี โดยที่ต่างก็ยังไม่คิดจะมีครอบครัวเหมือนกับใครเขา เพราะยังไม่เจอหญิงสาวที่ตนเองพอใจ โดยเฉพาะกับพรานเหิมที่อายุมากกว่าน้องร่วม10 ปี กลับไม่เคยคิดที่จะเป็นฝั่งเป็นฝา ทั้งที่น้องชายโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แม่ก็คอยลบเล้าให้ลูกสาวใครสักคนในหมู่บ้านมาเป็นเมีย จะได้มีโอกาสได้อุ้มหลานกับใครเขาบ้าง เพราะตนเองก็แก่ลงไปทุกปี ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่ง แต่จนแล้วจนรอด พรานเหิมก็ไม่ได้สนใจใครเลยแม้แต่คนเดียว จนสุดท้ายก็มาถึงวันที่แม่ของทหารไม่อยากจะให้เกิด วันนั้นพรานเหิมเข้าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียว โดยที่ทหารเข้าไปเอายาในตัวเมืองให้กับผู้เป็นแม่เหมือนทุกครั้ง ผ่านไป2 วัน 3 วันพรานเหิมก็ยังไม่ออกมาจากป่าทำให้ผู้เป็นแม่กับทหารเป็นห่วงเป็นอย่างมาก เพราะพรานเหิมไม่เคยเข้าป่าไปนานมากขนาดนี้ อย่างมากสุดก็3 วันก็ต้องออกจากป่ามาแล้ว นี่ก็เย็นของวันที่3เข้าไปแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าพรานเหิมจะกลับออกมา ทั้งแม่และน้องต่างก็เฝ้ารอกันโดยไม่ยอมหลับยอมนอนจนถึงรุ่งเช้า ทหารจึงได้ตัดสินใจเดินเท้าเข้าไปในป่า เพราะคงมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นกับพี่ชายเป็นแน่ เดินดิ่งเข้าไปยังบริเวณที่ชอบพากันเข้าไปนั่งห้างอยู่บ่อยๆ กว่าจะเข้าไปถึงที่หมายก็ปาเข้าไปช่วงบ่ายแก่ๆ ไม่มีเวลาพอที่จะให้เดินตามหาร่องรอยอะไรมากนัก เพราะนั่งห้างเดิมที่ทำเอาไว้หลายจุดก็ไม่มีวี่แววของพรานเหิม ทหารจึงได้เลือกหยุดพักที่นั่งห้างหนึ่งในค่ำคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นจะได้ออกตามหาพรานเหิมต่อไป ล่วงเลยมาป่านี้พี่ชายคงจะไม่สวนทางออกไปจากป่าไปซะก่อนแน่ไม่ใช่เฉพาะทหารนั้นที่รับรู้ได้แม้แต่พรานหรือชาวบ้านก็พอจะเดากันออกว่าพรานเหิมคงจะเกิดเหตุร้ายแน่แต่จะเอาตัวรอดได้ด้วยอาการบาดเจ็บได้หรือตายไปก็เท่านั้นยังไงก็ต้องตามหาร่างของพี่ชายให้เจอไม่ว่าจะเป็นหรือตายค่ำคืนแรกนั้นผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้าไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์หรือแมลงจิ้งหรีดผิดแผกไปจากปกติที่พรานสองพี่น้องเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าด้วยกันแม้เวลาจะดำเนินไปอย่างเชื่องช้าแต่ทหารก็เผลอหลับไปในที่สุดเพราะไม่ได้พักผ่อนตั้งแต่เมื่อวานสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เอาตอนที่แสงแดดสาดส่องลงมาใส่ใบหน้าก็รีบลุกพรวดขึ้นปีนลงจากนั่งห้างทันทีสายตาสาดส่องหาพี่ชายและระวังตัวไปด้วยปากก็เคี้ยวเนื้อแห้งกับข้าวต้มมัดที่พกใส่ย่ามมาเพื่อประทังความหิวช่วงนี้ก็เป็นที่แปลกๆเพราะไม่มีพรานเข้าป่ามาล่าสัตว์เลยแม้แต่คนเดียวทหารก็คอยระวังตัวไปด้วยเพราะอาจจะมีอันตรายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่มันทำให้พี่ชายออกไปจากป่าไม่ได้ ทั้งปีนต้นไม้มองหาและเดินดูตามผืนป่าก็ไม่พบร่องรอยอะไร จนบ่ายคล้อยก็หาที่มัดห้างพักคืนในป่านั้นอีกครั้งคืนนี้จะต้องหายิงสัตว์ป่าเพื่อไว้เป็นเสบียงสักอย่างหนึ่ง ไม่เจอจะไม่มีทางกลับออกไปจากป่ามือเปล่าๆแน่ยังไงเสียแม้ผืนป่าที่กว้างใหญ่เพียงใดพี่ชายก็ไม่เคยเข้าไปในป่าที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนเท่าที่ตนรู้ตะวันลับฟ้าความมืดก็เข้ามาปกคลุมทั้งผืนป่าจนมองอะไรไม่เห็นและไร้ซึ่งแสงจันทร์ที่จะสาดส่องลงมากะว่าจะยิงสัตว์ป่าไว้เป็นเสบียงอาหารด้วยแต่แสงจันทร์ดันไม่เป็นใจ นั่งรอจนเกือบเที่ยงคืนแสงจันทร์ถึงได้โผล่ออกมาพ้นยอดไม้ขึ้นมาสว่างโล่งมองเห็นไปทั่วป่าสุดสายตาบนนั่งห้างพร้อมมัดนั่งห้างเอาไว้บนต้นไม้สูงเนื่องจากคิดว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่สายตามองหาสัตว์ป่าตัวพอเหมาะและดูความผิดปกติไปด้วยจนมองเห็นกระจงตัวหนึ่งกระโจนไปมาไม่ไกลจึงได้รีบยกปืนขึ้นเตรียมจะยิงเอาไว้เป็นเสบียงแต่ก็ต้องชะงักเพราะสายตาเหลือบไปเห็นพรานเหิมอยู่ในบริเวณนั้นด้วยและดูเหมือนว่าพรานเหิมจ้องจะทำอะไรบางอย่างกับกระจงที่อยู่บริเวณเดียวกันแต่ทหารก็เผลอส่งเสียงร้องเรียกซะก่อนเพราะว่าดีใจที่ได้เจอกับพี่ชายสักทีแถมยังดูไม่เห็นว่าจะบาดเจ็บหรือมีอะไรผิดปกติด้วยกระจงตัวนั้นถึงได้รอดตายไปได้ทหารก็เลยร้องบอกให้พี่ชายรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างพรานเหิมแหงนขึ้นไปเห็นทหารก็ยิ้มดีใจไม่ต่างกันพอเดินเข้าไปใต้ต้นไม้ที่มัดห้างก็เดินวนไปวนมาไม่ยอมขึ้นไป สุดท้ายก็ร้องบอกทหารว่ามันสูงเกินไป ข้าปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอกเอ็งลงมาหาข้าที่ด้านล่างจะดีกว่าทหารไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเพราะว่าดีใจ รีบสะพายย่ามกับปืนปีนลงไปจากนั่งห้างทันทีพอถึงพื้นเท่านั้นยังไม่ทันจะพูดคุยถามไถ่อะไรกันทหารก็เห็นสายตาของพรานเหิมแล้วก็ตกใจ เพราะว่าดวงตาของพรานเหิมนั้นกลับเป็นสีเหลืองอำพันไม่เหมือนกับดวงตาของคนทั่วไป ทำเอาตกใจถอยหลังกลูดคิดขึ้นมาได้จากที่เคยได้ยินมาว่าลักษณะแบบนี้ไม่แคล้วมันจะเป็นเสือสมิงไม่ใช่พี่ชายของตนเป็นแน่และก็เป็นอย่างที่ทหารคิดร่างของพรานเหิมพุ่งเข้าหาทหารทันทีแต่ว่าร่างของมันได้กลายเป็นไอ้ลายพาดกรไปในพริบตาในมโนสำนึกของทหารคิดได้เพียงแค่รู้ว่ามันเป็นเสือสมิงแข้งขามือไม้อ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้นด้วยความกลัวปืนสะพายอยู่ด้านหลังไม่พร้อมที่จะใช้งานอะไรได้หลับตาพร้อมที่จะตายเพราะคงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ไม่ได้คิดระแวงสงสัยอะไรก่อนที่จะปีนลงมาด้วยซ้ำหูยังรับรู้ว่ามีเสียงบางอย่างเกิดขึ้นเสือสมิงนั้นมันกระโจนเข้ามาไม่ถึงตัวแต่เหมือนว่ามันกำลังจะต่อสู้อยู่กับอะไรบางอย่างจึงได้ลืมตาขึ้นดูก็ยิ่งตกใจหนักเข้าไปอีกเพราะเห็นว่ามีเสือสองตัวไม่รู้ว่ามาจากไหนอีกตัวกำลังฟัดกันไปมาฝุ่นตลบเลยถือโอกาสรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างตามเดิมด้วยความปลอดภัยไอ้ลายอีกตัวคงไม่ใช่เสือสมิงเพราะมันดูน่ากลัวตัวใหญ่โตมากกว่าดวงตาแดงฉานผิดกับเสือสมิงตัวเล็กอย่างเห็นได้ชัดไอ้ลายตาแดงฉานดุดันไล่ฟัดไม่ปราณีจนเสือสมิงไม่มีโอกาสที่จะได้ตั้งตัวมีแต่บาดแผลและเลือดแดงฉานส่งเสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดก่อนจะฟุบลงไปที่พื้นมันเปลี่ยนร่างมาเป็นพรานเหิมคลานอยู่ที่พื้นร้องขอให้ทหารช่วยทหารได้ถือปืนเตรียมพร้อมเอาไว้ที่จะยิงแต่ยังไม่รู้จะยิงตัวไหนดีและคิดว่าจะต้องมีสักตัวที่มันฆ่าพี่ชายของตนไปแล้วไอ้ลายตาแดงฉานนั้นจู่ๆมันก็กลายเป็นร่างของคนเช่นกันแต่ก็ดันเป็นร่างของพรานเหิมอีกร่างเล่นทำเอาทหารงงไปหมดไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนแน่จนร่างของพรานเหิมที่ตาแดงฉานอยู่ล้วงเอาตะกรุดโทนที่พ่อให้ไว้คนละดอกออกมาทหารถึงได้หันปืนไปทางอีกร่างที่หมอบคลานอยู่ที่พื้นแล้วสับไกทันทีสิ้นเสียงปืนร่างของพรานเหิมที่เป็นเสือสมิงนั้นก็ฟุบขาดใจตายจมกองเลือดร่างของมันค่อยๆคืนกลับมาเป็นร่างของเสืออีกครั้งส่วนพรานเหิมอีกร่างจู่ๆค่อยๆลอยห่างออกไปจากใต้นั่งห้างเหมือนว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ต้องไปตามภพภูมิของตนก่อนจะยกมือบอกลาน้องชายแล้วร่างก็จางหายไปทันทีไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้พูดล่ำลากันด้วยซ้ำทหารถึงได้รู้ว่าพี่ชายได้ตายไปแล้วจริงๆที่พรานเหิมยังไม่ยอมตายหรือไปไหน ก็คงจะต้องการอยู่ช่วยให้ตนเองปลอดภัยจากเสือสมิงตัวนี้นั่นเองนั่งลำพึงลำพันอยู่จนถึงเช้าด้วยความคิดถึงพี่ชายจนฟ้าสางถึงได้มองเห็นร่างที่เหลือแต่โครงกระดูกของพี่ชายที่อยู่ใกล้ๆใต้นั่งห้างนั่นเองทั้งที่เมื่อวานก่อนที่จะมามัดห้างกับไม่เห็นที่จำได้ก็เพราะว่ามีทั้งเศษเสื้อผ้าและปืนกับย่ามอยู่ในบริเวณนั้นด้วยแต่ไม่รู้ทำไมพรานเหิมถึงได้ถูกเสือสมิงฆ่าตายได้ง่ายๆหรือนั่นมันจะเป็นเพราะพรานเหิมสิ้นอายุขัยไปเองตามที่เคยมีผู้เฒ่าในหมู่บ้านเคยทักเอาไว้ทหารไม่ได้คิดติดใจอะไร ก่อนจะเก็บเอาทุกอย่างของพี่ชายห่อผ้าเอากลับออกไปจากป่า คนที่เสียใจไม่ด้อยไปกว่าตาหาญนั่นก็คือแม่ ที่ไม่เคยคิดว่าลูกชายจะต้องมาตายก่อนตนเองที่แก่เฒ่าชรามากแล้ว หลังจากที่พี่ชายตาย ตาหาญก็เลิกอาชีพการเป็นพราน เข้าไปหางานทำในตัวเมือง ก่อนจะกลับออกมารับผู้เป็นแม่ไปอยู่ด้วย จนมีครอบครัวลูกหลานเต็มบ้านอยู่ทุกวันนี้